เล่นหมายเลขสามครับ จะมีสูตรมีเปลี่ยนจุดหรือเปล่า แล้วก็จังหวะนี้ครับ อับสัมชัญธนบุรีใส่ขวายัดมา
บอลทะแยงของทวีทาอาครับจับดีเข้าในเขตโทษแล้ว
เตะเตะมุมเตะ corner มา หมายเลขสิบซัดโอ้โห ทเวทาซัดมาลูกนี้หน้าประตู
เอาเราตัดมาดูที่เกมของเราก็ต่อแล้วเปิดยาวมาลูกนี้แม่เข้ามือสับตัวก็จะได้อีกครั้งแล้วฮะ เลยยังเป็นทางด้านของ